โอ้โห สองนะ
สองนะ
สองสอง
สองสอง
ไหนตรงไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปลงโอ้โหลง L ไอสัตว์หน้ากูเลย
เอิญกูลงมาช่วยมึงเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มด้วยกัน
ไม่มีคนลงข้างผมว่ะ L ด้วย
หนีได้ปะ
ผมอยู่ตึกแดงดิ
มึงถอยออกมาฝั่งนี้ดิ
ถอยมาฝั่งนี้ดิ
ปล่อยไงมันอยู่หน้ากูเนี่ยฮัลโหล
เอลไหนวะเอลเนี้ยเหรอ
เอลไหนวะเอลเนี้ยเห รอ
Enemies ahead!
เออ L นั้นเลย
มึงยัดกับกูดิปะ
มึงยัดให้กูดิปะ
หนึ่งรอก่อนกูหาตำแหน่งก่อน
ช่วยยากนะช่วยยากนะ
อ่าฮะเดี๋ยวผมหาทางดูก่อน หาปืนก่อนตอนนี้
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงมันเลยวะก็
ทำไมกูได้ยินเสียงมันเลยวะก็
กูเห็นนะตอนล่มกูบักอะว่ามันลงถึงพื้นอะ
มั่วแล้วป่ะเนี่ย
มั่วแล้วก่อน
มาเอิญมากูฟาร์มเสร็จแล้วเอิญกูมานี่ละ
กูเห็นจริงๆนะกูเช็คก่อน
เดี๋ยวกูเอา buggy ไปก่อนเลยนะเอิญมึงไล่ฟาร์มขวาไปเรื่อย
Marked a location.
ก็มึงมั่วแล้วก็
มั่วแล้วก็
เกิดมันบินไปไกลเลยนี่
เกิดมันบินไปไกลเลย
เออ
เออ
แสดงว่าล่มกูบัก เอาตกใจเลยไอ้เหี้ย
โอ้กูก็หลอนกับมึงเนี่ย
แต่กูเห็นตอนกูบักแม่งลงถึงพื้นหน้ากูเลยไอ้เหี้ย กูก็ตกใจไปด้วย อันจริงๆ
ๆอยู่ซีป่ะ
เสียงกูฟัง มึงไปขวาเลยปะ
เพื่อขวาเลยปะ
กูไปซ้ายแล้ว
ไปซ้ายแล้ว
ความแค่นี้แหละได้ปืนละ
โอ้ ขอบคุณพี่จี๊บนะครับผม ขอบคุณครับเบียร์ขอเล่นกัน
อุ้ย โอ้ไอโก้ thank you เดี๋ยวปักหมุดให้ โอ้พลังมาเว้ย ไอโก้มันบอกที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะส่งให้ดาวคนละพันดวง
เย็ดเฮ้ย
เย้
ขอเงินสดได้ปะ
เฮียนี่ช็อต
ชอบ
ช็อตเฉยวะ
เชื่อ
เอิญเอิญตรงที่กูมี M4 นะเอิญ
เราเล่นสองนะ
กูบอกตั้งนานแล้วว่าสอง
อ๋อกูคิดว่าคนที่มึงบอกไอ้สัตว์
คุยกันรู้เรื่องกันตั้งนานแล้วตรงกูมีมินินะ เพื่อใครอยากเล่น
เบียร์จิ๊บแท่งเปล่า
ไม่กูมีแล้ว
อะไรบ้างอ่ะ
ขาดปลายปืน
ขาดก่อสอง
ปลายปืนเหรอ เมื่อกี้กูเจอ
เบียร์มึงจะก่อสองไหม
เจอโกดังกูเลย
โอเคกูได้วิ่งไปหาเลย
โกดังกลางนะเนี่ยโกดังเนี่ยมาฟ้าเนี่ย
กระเป๋า3ใบหนึ่งเอิญ
โกดังมาฟ้าไงกล้อง
โอเค
ขาดสะโขบสเปรย์ด้วย
พร้อมละ โตสเปรย์กูมี อยู่
ตรงกูมีหมวกสาม
มีแล้ว
I got supplies.
ตรงที่กูมาครับ หมวกสาม
มีแล้ว
M4 ได้ยัง
ได้แล้ว
เปิดรถ
400เจ๊น้ำมันเลยวะ
ตึกใจเย็นหน้าเมืองใครฟาร์มไปยัง
ไอ้กล้องฟาร์ม
แล้ว
กล้องกูขอ buggy นะเพื่อน
มีกิฟปะ
มีตึกนั้นมีกิฟ
ตึกไหน
ชั้นสาม
โอ้โหไม่หมายถึงว่าข้างหน้า
โอ้จำไม่ได้วะ
ไทม์โฟมีปะ
ไทม์โฟตึกเหมือนกัน
โอ้โหเยี่ยมทำมาเถอะ
ตึกเย็น
ไปเราเลือกอ้อมไหมไหนๆเราก็ช้าแล้ว
ไม่อ้อมทำไมไปเช็คเหมือนเดิมดิ
กู พี่ดีปล่อยมันลงมาทำไมมีค่าเท่ากัน
มันทางที่เราเข้ามันต้องเข้าตรงๆนะเว้ย
พี่อย่าไปคิดมากพี่ดี
อยู่สอง
เราส่องไปก็เล่นได้
มีรถคันนึงนี่งั้นเราไปทางลายเดิมก็ได้ไป
ผมไม่เห็นนะเปลี่ยนเองเอ้ยเปลี่ยนไปแล้ว
ไม่รถคนละคันรถคนละคัน
พี่จะลายซ้ายใช่ไหมโอเคผมจะได้เลี้ยวเลย
มี มีรถตู้ รถตู้จอดอยู่ด้านล่างคันนึง
พี่ดีเดี๋ยวผมรับหน้าที่เป็นสเกลเอง
ได้
มา
ไปมาร์คเหลืองอ่ะ
พี่ทำหน้าที่พี่เลย แล้วผมเป็นตัวนี้
ระวังซ้ายระวังซ้ายด้วยนะ
ไอ้ขาวบนนะ
ซ้ายขาวบนนะซีเอสระวังมันออกมาทางนั้น
กูช้านะ
เบียร์ถ้าเจออยู่ตรงหน้ามันต้องจอดจริงนะเว้ยไม่ขับปาดนะเว้ย
หน้าว่างว่ะ
โอเคปะ
เดี๋ยวต้องเต่าอย่างไว้สัตว์ ห่างกูรถช้าด้วยนะ
เฮ้ยรอเอิญก่อนเฮ้ยรอใครวะนะ
ได้
มาขึ้นมารอบนนี้
กูไปขวาแล้วนะ ขวาไปได้อยู่ ตามลายกูมา พี่ดีส่องซ้ายหน่อยดิ
ซ้ายมองไม่เห็นนะไม่เห็นรถเลย ซ้ายตรงเนี้ยข่าวเนี้ยไม่เห็น มักเหลืองอะเบียร์
เดี๋ยวเบียร์ส่องให้ดูทีขับตามมาขับตามมา
รถขึ้นเขา
ตามมาตามมา เดี๋ยวเบียร์มึงไม่ขึ้นมาส่องข้างบนนี้วะ
มีแค่ red dot ซ้ายว่างบ้านไม่มี ขับตัดขึ้นเขาตามมา
ไม่มี scope เลยเหรอเบียร์
มี red dot มี red dot
เดี๋ยวเอาคูณ6ให้
มาข้างหน้ามาเขาหน้าเล่นได้
โอเค
นึงห่าง
รออยู่รออยู่รออยู่ ใครมีปลายปืนสองอันบ้างวะ
มีอันเดียวอ่ะ
กูมี
ระวังไอ้นี่นะหมู่บ้าน
จอดกูได้ บ้านล่างไม่เห็นประตูเปิดว่ะ
ไปส่ง
พี่ล็อกให้หน่อยดิเดี๋ยวเข้าสาม
ได้ ไปดิ
ไปไม่เข้าอ่ะ
เงียบ อีกูขยับไปหน้าสอง
เบียร์ drop ตรงก็ได้เบียร์
มา ข้างล่างเนี่ยเก็บไปดิกล้อง
เก็บ ไม่ชอบเก็บเสียงชอบดัง
ๆนี่กูยังชอบ
หมู่บ้านด้านหน้าว่างนะไป
พี่ดีขอสักคน
ไป
มา
ไปกูเอิญไปบ้านหน้ากู
มาพร้อมกันเลย
ไอ้วง
โอ้ยเหี้ยวงกลับว่ะ
พี่รอเดี๋ยวคุมเดี๋ยวส่องเขาขวาเดี๋ยว
พี่ว่าเราต้องกลับว่ะ
เดี๋ยวผมขึ้นส่องเขาขวาก่อน
แล้วกูรอว่างกัน
เขาหน้าเข้าได้นะเว้ยไม่มีรถนะ เข้าปะ เข้านะ
เข้าได้ไป
ก็นึงนะตามช้าจัดแต่รถ ต้องเข้าสามคนกันเลยกูกำลังตามอยู่
กล้อง
ชนและเคลียร์ก่อนนะชนและเคลียร์ก่อนนะ มึงเข้าไปก่อนมึงเข้าไปก่อนมึงเข้าไปก่อนเลยทิ่มไปทิ่มไป
เฮ้ยมึง
ทิ่มไปทิ่มไป
กูเปลี่ยนมา มึงช่วยทิ่มก่อนเลยเมื่อกี้กูไม่สนใจแล้ว
เล่นซ้ายกันนะ
ตามอยู่ พี่ล็อกกันหน่อยพี่ผมเปลี่ยนเมื่อกี้
ไม่ผ่านเลย
พี่ล็อกกันหน่อยพี่ล็อกกันหน่อยล็อกกันหน่อย
ล็อกอะไร
กูหันล็อกให้กูหันล็อกให้กูเองกูเอง
อ๋อเบียร์เออ ดูผิด
ไม่กล้องอยู่เขานี้ก่อน
ไม่ไอ้กล้องไปเก็บของก่อนพี่ใจเย็น
รู้แล้วไปเขามักเหลือง อยู่เขามักเหลืองหน่อย ที่นี่เคลียร์ใช่ปะเดี๋ยวกูไปอยู่กับกล้อง
ยังไม่เคลียร์ฝั่งข้าม
ยังไม่ได้เคลียร์
เขามักเหลืองใช่ไหม
เออเราค่อยไปดีกว่าเราคงฝั่งนี้ก่อนเพื่อน รอเพื่อนเดี๋ยว
เห็นทางข้างหน้าปะหมู่บ้านเนี้ย
พี่ดี้จริงๆเรามากันขวาแล้วเราส่องฝั่งนี้ก็ได้นะเว้ยพี่มาฟ้าส่องได้หมดเลยนะเว้ยพี่ มันเห็นหมดเลยนะเว้ย ทั้งโซนเมือง
พี่อยากเลือกเข้าทางเหลืองว่ะ
ไม่เห็นรถ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปดูให้เออมึงกันขวากูหน่อยเพื่อน
ไม่เห็นรถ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 
ชัวร์ปะ เข้าทางมักเหลืองดีกว่าวะ
ชัวร์
เดี๋ยวรอ
เราดูวงก่อนไหม
ขอชัวร์ๆนะกล้อง
ชัวร์
ถ้าวงไปทางมักเหลืองคือไปพร้อมกันเลยนะ
โอเคโอเค
แล้วขวาเป็นไงบ้างเบียร์
ขวายังไม่เห็นเลยพี่
เดี๋ยวผมส่อง
มีโกดังปลายโกดังอะโกดัง ไม้ฟ้ามีคน
มีคนเหรอโอเคโอเค เห็นแล้วเห็นแล้วกูขอรถได้ปั๊ม
ขวากูฝั่งในเมืองยังไม่เห็นเลย
โดนปะวะ
แล้วก็มีหน้านู่นนะพี่ อ๋อมันอยู่โซนหน้าเมืองกับอนุบาลหมดเลย ลูกหันรถหัว
ขวาไปไม่ได้แล้วขวาไปไม่ได้แล้วได้แต่ซ้าย
ถ้ามาทางกูได้อะ
ไปทุกคน
พี่ไม่รอวงก่อนนะ
เตรียมตัว move เตรียมตัวไม่เตรียมตัว move ไงเตรียมตัว move ดูกันกูดูซ้ายให้ว่าซ้ายมีไหม
เออมึงฟังเสียงรถให้กูด้วยนะเผื่อรถมาชิดกูไม่ได้ยินฝั่งมึง เอิญ
กูไปเติมกล้องก่อนนะตอนวงบีบอ่ะ
เอิญไม่มึงได้ยินไหมเนี่ยเพื่อน
ยินมีอะไร
ไม่ถ้ารถมาบอกกูด้วยนะฝั่งมึงอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว
จะฟ้ามานะพี่ พี่ส่อง
อยู่ด้านหลัง ไม่มึงส่อง
ได้ดูเดียว
เลย มักเหลืองอะมักฟ้ามีคน
รถเข้าแล้วรถเข้าแล้วรถเข้าแล้วจบแล้วไม่ได้เข้าแล้ว
อ้าวมักเหลืองอะนะ
เออ
เล่นโกดังดิเล่นโกดังดิ โกดังอ่ะเล่นโกดังก่อนโกดังก่อน
โกดังกูอ่ะจะได้ไม่ไกล
มึงเล่นในโกดังอ่ะมึงจำได้ป่ะไม่ต้องเล่นข้างนอกอ่ะมันเล่นยาก
เล่นมันเทพเล่นมันเทพเล่นมันเทพ
เล่นโกดังรอรับเดี๋ยวกูรับฝั่งขวาเขาให้
ไม่แต่ถ้าเรามาแล้วเราจะออกไปไหนไม่ได้แล้วนะ
ไม่พี่ดีกว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยไงเข้าใจปะ เก็บลงเก็บรถได้อยู่
เรากักได้เปล่าหรือว่ากักไม่ได้
มุมนี้มันเล่นกักยากกว่าพี่มึงจะกักเนินไหนเอิญ
จำครั้งก่อนไม่ได้เหรอ
น่าจะมันไกลเวอร์จะให้กลับไปกักที่เดิมเนี่ย
ก็ได้
เล่นนี่เนี่ยรับทางเดียวก่อนเรารอรับก่อนดีกว่า
นิ่งๆก็ได้รอคนมาชนอ่ะ
รอวงถ้ามันเดือดร้อนจริงๆเราเข้าทิมเข้าทางมาร์คฟ้ามันทิมได้อยู่
ชนเรายิงฟรีนะเว้ย กูช่วยยิงฟรีหมดเลย
เออ ใครดูเขาซ้ายหัวร้อยคนหนึ่ง
กูโฟกัสบ้านมากเลยแล้วก็ทางอื่นแล้วกัน
กูดูบ้านขวา
ทางเนี้ย
งั้นใครกันฝั่ง มากันนี่หน่อยเดี๋ยวกูกันเขาให้
กันอยู่ mark เหลืองไอ้ mark ฟ้ากันอยู่
พี่ที่กัน mark ฟ้า
เขียว
อืม
โอเคเดี๋ยวผมกันนี่ให้
มินิด้วยน่าจะเดอะมิดมั้ง มันขึ้นคิวฟีพอดีเลย บ้านมักเหลือง
แถวนี้น่าจะเล่นไม่ได้บนเขาเนี่ย
ไม่เล่นไม่ได้พี่
ไม่ได้พี่รถกบหมดเลย
ใช่
ถ้าวงไปทางว่าเขียวว่าเขียวว่านะ
เฮ้ยขอบคุณดาว500ดวง
มะเขียวไม่มีคนหรอวะกล้อง
ขอบคุณนะครับ
ไม่เห็นนะ
ขนมน้องหนุ่มปังโอเคครับเดี๋ยวผมเอาไปให้
กูส่องมาพักหนึ่งแล้วเงียบหมดเลยถ้ามันมีก็นิ่งจริงอ่ะ
ไม่เห็นเหมือนกัน
แต่ถ้าวงเข้าเมืองเว้ย เราขับที่มาฟ้าเลยนะพี่ โอเคปะ
มาฟ้ามันคือจุดไหนวะบ้านเทพ
บ้านเทพไง
ได้
โถมเลยนะ
แต่เรา
คือปั๊มพร้อม
แต่ถ้าเรายังอยู่ในวงเรา
โอเคเรารอถ้าเราอยู่ในวง
ปักกี้กี่คันไหนอ่ะ
ผมคันหนึ่ง
กูคันหนึ่ง
โห3คันเลยว่ะ
ปักกี้ผมว่าปลอดภัยอยู่นะพี่
มันไม่มีบังเกอร์ไงปักกี้
วง โอ้ไปมาฟ้าปะ
โอ้มาฟ้าว่ะ
มันจะเข้ามาฟ้าเลยกัน
เออเข้ามาฟ้าเลย
ใช่ ไม่เบียร์มาฟ้ามันกลางว่ะพี่ว่าเข้าตรงนี้ไม่ดีกว่า
เข้ามาฟ้ามักเหลืองไงพี่คุมโซนได้
มักเหลืองดีกว่า
เล่นไม่ได้ดิ
ไปมักเหลืองดีกว่าจะได้ดันเข้าไปต่อได้
โอเค
ไปมักเหลือง
ไม่เห็นนะมักเหลืองไม่เห็น
ไม่เห็น
ขับตามอยู่
ขับเสร็จแล้ว
พี่เราเล่นขวาเลยดีกว่าพี่ขวาเลย
ตึกป้ายไม่รู้นะมีคนเปล่า
พอ
ต้องเข้าตึกอ่ะต้องเข้าตึก
เข้าตึกอิฐปะกล้องเฮ้ยมีคน
มีคน
ข
ยับไป
ขอบคุณที่ชนกูใครวะ
กู ชนกระเด็นเข้ามาเลย
เฮียดีแล้วเกือบตาย
ต้องข้ามไปฝั่งตรงข้ามด้วยว่ะ
ไม่พี่ดีใจเย็นใจเย็น รอวง
ไม่
ถ้าวง
ไม่ฝั่งกูวงมันจบเมืองเว้ยมึงต้องเข้าไปให้ใจกลางเมืองเว้ย
ฝั่งตรงข้ามมีคน
อนุบาลนะ
ฝั่งตรงข้ามมีคนบ้านตรงข้าม
ขอยาหน่อยเฟิร์สเอดอันนึง แต่ไม่มี
โอ้โหชั้นล่างแล้วกันกูเล่นชั้นล่างไก่
เบียร์ขอยาหน่อยเอ้ยใครก็ได้ขอยาหน่อย
ผมมีสองอันนะ
ฟ้ามีคนเข้าไปแล้ว
วางไว้
ฟ้ามีแล้ว
ไปชนประเทศ
Enemies ahead.
นิ่งๆไว้ก็ได้
สโมกมีกันปะเนี่ย
มี
รอตีกันมี6 ลูก
โอเค
กล้องแบ่งให้
ขอยาหน่อยเบียร์
สโมกอะ
เออมา
หลังมาขอยา
กูรับเขาก่อน
รอรับหลังเลย หลังยังอยู่บนในวงหลังยังอยู่ในวง
อยู่ข้างล่างเบียร์สโมกอะ
ทิ้งไว้เลยทิ้งไว้เลยเดี๋ยวกูลง
มีรถบัสกี้เหินมาชนโรงเรียน
เฮ้ย
พี่ดิกฟังการฝั่งนู้นให้หน่อย
กูเล่นตรงนี้ฮะใครเล่นวะ
โอเค
กูเล่นตรงนี้ฮะ
โรงเรียนน็อกโรงเรียนน็อก
ยิงได้เอ็มก่อนเลย
โรงเรียนน็อกโรงเรียนน็อก มันเข้าไปดึงเพื่อน โรงเรียนมีแค่เหลือแค่ตัวเดียวนะเพื่อนมันทิ่มมาด้านใน
รถมาชนสองคัน
อยู่ตึกเดียวกันหมดเลยเหรอวะสี่คน
ที่บ้านหน้าเราคือบ้านอะไรวะพี่
ไม่รู้ว่าบ้านเล็กบ้านเล็ก
จะขยับ
บ้านเล็กชั้นเดียว
มาก ไอ S S อะไรอย่าง S S S ป่ะ
S 6 6ป่ะ
ซิกซิกน่าจะซิก
S I C
Enemies ahead.
คาริโอ ตีโรงเรียนนะ มาฟ้า
ล้อตีกันอะ วงเราเคยจัดบอกเลย
เดี๋ยวรอเราสมมติขับรถทิ่มมาทิ่มนู่นก็ได้ ฝั่งนี้มีแค่สองมันทิ่มนี่ตัวนึงไอ้มันทิ่มนี่สองตัว
แต่เราโดน
ที่ว่าตี mark เหลืองดีกว่าวะ mark เหลืองมันโดนแค่ mark เหลืองอะถ้าเราวิ่งไป mark เนี้ยโดน mark ทั้ง mark เหลือง mark ฟ้าเลย
ต้องรอดูวง
ตี mark เหลืองดีกว่าวะ
ต้องรอดูวง
เราดูวงใช่ใช่เราดูวง
ถ้าจะตีก็ตี mark เหลืองนะ
มันเหมือนจะข้ามไปหาเพื่อนพี่ข้ามไปแล้ว
mark เหลืองอะ
mark ฟ้า
อ๋อ ไม่นะเดี๋ยวเอา mark เหลือง โอ้โหเฮีย
ต้อง
เข้า
mark ฟ้าเล่นขอบ
รอก่อนมันข้ามไปแล้วมันข้ามไปแล้วรอก่อนพี่ดิ
โอเค
เฮียถาม
มาฟ้ามีคนแล้ววะพี่
ปา smoke ปา smoke ปา smoke
มาฟ้ามันมีคนต้องอาจจะต้องไปโรงเรียนก่อนไปถ้ามึงจะที่มาฟ้า
ใช่ใช่
ไปโรงเรียนไหนอะ
ไอโรงเรียนข้างหน้าเนี่ยแล้วดูมาฟ้าพอมาฟ้ามันมีคน
ก็ใช่ไงก็ไปดิ smoke ดิ smoke เตรียมตัวไปได้แล้วไม่มีเวลา
smoke อยู่ smoke อยู่
smoke หน่อย smoke หน่อย
ไอ้กล้องมึงต้องไปกับเพื่อนนะเว้ย รถมึงผ่านไปแล้วเพื่อน
ไปเอิญนะ ไป ต้องออกซ้ายออกซ้ายทีมกัน
รู้แล้ว รู้แล้ว
โอ้โหกูหน่วงชิบหายเลยวะ
ไปทิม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 
หนึ่ง
มา
เอาเนี่ย
โอ้โหกูโคตรกระตุกเลยว่ะแป๊บนึงได้ปะ
โอ้ยสายมี
แป๊บนึง
เฮ้ยขวาเอง
ซ้ายลงไฟฟ้ามีว่ะพี่ดิ
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
นี่ตรงนี้ปะมาร์กเหลืองนี้ปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่มักเหลืองบ้านหน้า
เห็นปะ กูดูให้กูดูให้กูดูวงให้
มันคืออะไรมาเปลี่ยนข้างหน้า
คือบ้านเว้ย
หมู่บ้านเล็กๆสโ
บ้านสลัมเล็กเว้ย
อ๋อต้องปูระบบไปต้องปูระบบ
มกมีปะ โอ้ย
กูหน่วงชิบหายเลยว่ะ
เหี้ยเครื่องแหลกเครื่องแหลกเครื่องแหลก
ทำไงดี
เครื่องแหลกจัด
สมมติใครไปยังเนี่ย
ต้องสมมติต้องวิ่งตรงกูอ่ะต้องวิ่งตรงกูอ่ะต้องวิ่งตรงกู
สโมกแล้วสโมกแล้ว
ไปยังอ่ะกล้อง
เราวงมาเราวงมา
โอ้ยเฮีย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มาเร็ว
แล้วใครขับรถมาที่แบบนี้วะ
เฮ้ยกูมาได้กูมาได้เนินกูมาได้มาตามกูมา
มา มาตามมุมกูมามุมตามกูมา
มันจะเดินหลบ
มึงระวังนะเว้ยมึงระวังมุมนู้นนะเว้ยกูแหลกจัดเลยว่ะเพื่อน
อ่าฮะ นี่เข้าไปปิดประตูปิดประตู
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปกูล็อก
กูกัน
ปิดประตู
ให้กูกันให้
ไอ้กล้องปิดประตู
เบียร์ลองต้องเปิดเบียร์
เออกูดูอยู่กูดูอยู่
ระวังระเบิดหมดดงนะกูบอกก่อน
มึงเปลี่ยนบ้านได้ปะมึงเปลี่ยนบ้านได้ปะมึงเหยียบบ้านหน้าได้ปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
อ๋อด้านหลังไม่
กูเล่นมุมนี้ก่อนใจเย็น
ปล่อยกูเลยปล่อยกูเลย
รอนิ่งๆก็ได้
มุมกูเล่นได้อยู่มุมกูเล่นได้อยู่
โอเคมึงออกบ้าน
พี่ดีคานมาได้ปะ
ผ่านได้ไม่ปล่อยกูเลยยังไงกูก็ตาย
ไม่พี่
หลังมา
ไม่น่ารอดแล้ว
คานมาดิเสี่ยงมาเลยถ้าพี่ตายพี่คานมาเลย
นี่หมายความว่าไงดีดันมาทางเราเหรอ หลังมานี่คือยังไงดี
เดี๋ยวรอ
โอ้กูแหลกชิบหาย
หลังบนเขามันวิ่งลงมาตรงมาร์กเหลืองไปทางหมู่บ้านเรายังอยู่
แล้ววิ่งมาหามึงยัง
เฮ้ยโหอยู่ไม่ได้แล้วกูอะ
ไกลแต่เดี๋ยว กูน่าจะตายละ ปล่อยเลย
กูว่าหน้าได้เหี้ยอยู่ไม่ได้แล้วสัตว์
แยกบ้านกันอยู่หน่อยเก็บควันด้วย
กูควันหมดแล้วนะ วอลว่ะให้หลังเรามา
กูพันเน็ต กันเปิงยาเหี้ย
เอ้ายังจะป่าโดนกูอีกเลยนะเอ้า
พี่อะตัวดูดระเบิดชัดๆ
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีคนนะเว้ยมาร์คเหลืองเนี่ย
เออมึงเข้ามาช่องกูเข้ามาช่องกูเพื่อน
เข้าไม่ได้เดี๋ยวอยู่หลังบ้าน
ไม่ได้เออ ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ไอเบียร์ออกมาชุบด้านหลัง
ขวาแม่ง ขวาแม่งคืนให้สัตว์
เฮ้ยวงเราอะ
วงเรามาร์คเหลืองอะไม่มีคนแต่มึงอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนแล้ว
ไม่เดี๋ยวขวามันต้องออกมาพี่
ขวาแม่งคืนให้
ใช่มึงอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนแล้ว คนหนึ่งมาเล่นข้างหน้าน่ะ
มึงเล่นไปมึงเล่นไปมึงเล่นไปกูเล่นเองกูเล่นเอง
เล่นแยกกัน เล่นตรงนั้นคนหนึ่ง
เดี๋ยวระวังหลังนะเว้ย
เออกูดูอยู่กูดูอยู่เพื่อน
มันเข้าวงได้สบายเบียร์
ไปบ้านกูเล่นสองคนบ้านกูเล่นได้สองคน
ตรงที่มันอ่ะ เบียร์เก็บไว้เถอะ
บ้านกูเล่นได้สองคนคนละมุมเลย มึงไปเล่นมุมนู้นฝั่งนู้นมึงฝั่งนู้น
โหไม่เข้าไอ้เหี้ย มันมี6ลูก
ไม่เบียร์อ๋อแต่ว่ามึงเก็บไปมึงต้องมั่นใจนะว่ามึงจะเอา
เคมันกันหมดไหมกันหมดไหม
อุ้ยอ๋อ
คิวจากมันได้
ไอ้เหี้ยมันเน็ตกี่โลกเลย
เออมึงแกล้งกดไปก่อนเดี๋ยวกูคานไปหา
มันโดนจากตรงไหน
เฮ้ยมึงคานมาระวังโดนนะเว้ย
ปล่อย
ไปจากมุมไหนวะ
มึงแกล้งกดไปก่อนมึงแกล้งกดไปก่อนแล้วค่อยดึง
อย่าเปิดจุดให้มันรู้อย่าเปิดจุดให้มันรู้
ไม่ถ้าเปิดจุดกูก็โดนเนตอีกสัส
ไม่ต้องกดไม่ต้องกด เดี๋ยวเปิดจุดแล้วโดนเนี่ยแบบ
อุ้ยเออไอ้เหี้ย
มีเบียร์อยู่
โอ้โหกล้องเปิดบ้านดิ
กลับมา
ปิด ปิด
แล้วกูล้มสาม
กูไม่รู้มึง
มึงอยู่เฉยๆเลยมึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วอยู่เฉยๆ
แต่กูคานออกไปซ้ายนะ
มึงเล่นตรงเหลี่ยมบันไดได้
กูเล่นมุมนี้เดี๋ยวกูเล่นมุมนี้
อย่ามาอยู่ใกล้กันหมด
มึงพกกี่ลูกวะเย็ดแม่
มันสโมกแล้ววะ ยากูหมดแล้วนะ
ยากูหมดแล้ว
ยากูก็หมดเหมือนกัน
มีเอาไป
โอ้ยจะเปิดประตู
เชี่ยกูแหลกแบบแหลกจัดๆเลยว่ะ
เออมันแหลกมากกูตายแล้วกูเลยไม่แหลก
กูแหลกแบบแหลกเหี้ย
มันเข้าไปหมดแล้วเอิญมันเข้าไปหมดแล้ว
เอิญ
ใจเย็น มึงอย่าใช้ระเบิดสิ้นเปลืองดิ ไปเลย เฮ้ยระเบิดมา
อีกแล้วเอิญนี่
โอ้ยเอ้ย ขาดมา
มันทีมไรเฮีย
น็อก
สวย ปล่อยไม่ต้องรีบซ้ำไม่ต้องรีบซ้ำเอาตัวรอดก่อน
เอาไป
มึงอยู่นอกวงมึงอยู่นอกวงไอเอิญตรงที่มึงชุบอยู่
รู้แล้ววงมันช้าอยู่
กูหามุมให้
มึงไปดูทางข้างหน้าหน่อยก็ดีนะคนหนึ่ง
ทางข้างหน้าต้องเข้าป้อมปะเข้าป้อมกับ
ไม่มียาน้ำปะมียาน้ำปะ
ไม่มี
สวย
สวย
หมด
ไม่หมด ซ้ำเฉย
ซ้ำ
รอก่อนไอ้เหี้ย
นิ่งๆได้รอนิ่งๆ
วงไปด้านหน้ามีเหี้ยห้องน้ำมาเพื่อนแล้วก็
เอ้ยถ้ามึงไม่รู้จะทำอะไรมึงไปตีเหี้ยด้านซ้ายแบบ
แป๊บนึงใจเย็น
ถ้ามันต้อง
ดูขวาก่อนพี่เผื่อได้ขวายิงฟรี
นี่ไงตายซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์บ้านเทพเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ไป
กูไปบ้านเทพนะ
ดูวงก่อนดู
เอ้าขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
ตายขวาตาย
ตาย
กูเข้าซ้ายกูเข้าซ้ายกูเข้าซ้าย
ขวาว่ะต้องวิ่งขวาว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ของก่อน
ไม่มี smoke ก็ดิ
smoke ให้ smoke กูมี
เฮ้ยมึง smoke ลูกกูจะเอาของมากูจะเอาของ
เค
มึงฟังกูไอ้เหี้ยไม่ต้องเอาของแล้วมึง smoke ไปบ้าน mark เหลืองให้ได้
smoke ใจเย็น
ปาให้อยู่ปาให้อยู่ใจเย็น
งั้นมึงปากันเลยงั้นมึงปากันเลยกูไม่มีของ
เดี๋ยวกูเก็บตรงนี้ให้เอิญ มี smoke 3 ลูก
เออปาไป
แล้วมี
ทำทางเดินดีๆ
ข้ามขวาใช่ปะ
เออข้ามขวา
ข้ามขวา
กูส่งมึงข้ามได้นะ
ขวาหน่อยเบียร์ปาขวาหน่อยเบียร์ปาขวาหน่อย
แป๊บนึงกำลังคานไปใจเย็น ไอ้
smoke ไปนะ
เออดึงก่อนเอิญดึงก่อนเดี๋ยวเนาะ
เออมันล็อกมันน็อกไอเอิญไอ
7 วิ7 วิทัน7 วิทัน
เลยนะเว้ย
ปาหน่อยต้องปาหน่อย
เออมึงทำให้หน่อยมึงทำให้หน่อย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว smoke หมดแล้ว smoke หมดแล้ว
ปั๊มยามึงทำให้หน่อยทำให้หน่อย
ดอกมาดอก
เก็บไปเก็บไปปาไปปาไปมันต้องดึงให้โทนี่ เดี๋ยวเราเดินได้สามนะเว้ยรอ
เออ
ไป
ซิคาริโอเหลือหนึ่งสองสามไป
หนึ่งสอง
มา
ออกขวาออกขวาเออออกขวามา
เค
อย่าออกขวา
อย่าออกขวาสุดออกขวาสุดมาตรงกูมาตรงกู
อยู่บ้านขวา
เออกูได้ยินแล้ว กูเน็ตกูเน็ตให้กูเน็ตให้
รอกูเน็ตได้ร้อย
โอ้มึงจะเน็ตอะไรขนาดนั้นมึงวิ่งไปกับสโมกไหม
ตายตายตายหมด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 
ชุบได้อยู่ชุบ
ไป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  กูชิดนะกูชิดนะกูชิดบ้านนะ ทันนะ
ทัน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 
ทัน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 มึงต้องวิ่งเลย
ทันทันทัน
เออเดี๋ยวกูชิดรอเดี๋ยวกูชิดรอ
ไอเอิญวิ่งเลย
ระวังซ้ายนะระวังซ้ายนะ
ค่อยเล่นค่อยเล่น
เราอยู่ในวงเราอยู่ในวงแล้วใจเย็น
ขอย้าย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไหนวะ
อยู่บ้านหน้าเราเนี่ยบ้านชมพูบ้านชมพูบ้าน
กูมีสี่ลูกกูมีสี่ลูก
มึงระวังนะตัวขวายังไม่ตายนะเว้ย
ซ้ายด้วย
ระวังซ้ายมึงระวังซ้ายอย่างเดียว
โอเคกูเคลียร์บอลก่อนกูเคลียร์บอลก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะไปชิดบ้านหน้านะ นี่เดี๋ยวกูจะไปชิดขอบมึงชิดขอบบ้านนี้ได้ชิดขอบคนนึงชิดขอบคนนึง
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงอย่าเล่นกันคนละเวไอ้กล้องมึงซ้ายมึงอ่ะมึงยิงมันฟรีกล้อง
มุมกูเล่นได้มุมกูเล่นได้
อ๋อซ้ายยิงไม่ได้
กูเน็ตมาเน็ต
ยังไงก็ต้องขวา
กูเน็ตมา มึงมาชิดตรงเนี้ยมันยิงไม่ได้มาชิดคนนึง
รอก่อนรอก่อนกูไม่มียาแล้วกูพันยาก่อนเดียว
กูมียา3 อันเอิญ ขวาจะวิ่ง
ก่อนเบียร์กูพันยาไอ้กล้องมึงรอช่วยเบียร์หน่อย
ขวาจะวิ่งมึงโค้งขวาให้กูหน่อยเดี๋ยวกูเล่นให้
มันน่าจะมีแค่2 คนด้วย
โอเค
มึงวิ่งขวาสุดยัดแม่ง
ให้มันน็อกว่ะมีตัวใจเย็น
กูมีเน็ตมีเน็ตกูมีเน็ต
กูดูให้กูดูให้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเข้าบ้านหน้าก่อนเดี๋ยวเข้าบ้านหน้าก่อน
รอก่อนรอก่อน
โอเค
กูปาตัวไกลก่อน
มึงไม่ต้องสนใจขวาเอ้ยซ้ายนะเว้ยสนใจแค่ซ้ายพอ
ขวาขวา
เข้าบ้านหน้านะเข้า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 
มา
บ้านใกล้สุดเลยเข้า
ไม่ใช่อยู่บ้านหน้าอยู่บ้านถัดไปอยู่บ้านถัดไป
สามตัวสามตัวบ้านไทยสาม
มาชิดบ้านกูมาชิดบ้านกู
กูเน็ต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 ชั้นสอง
เออกูปิดไว้ก่อน มันอยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
ซ้ายยิงซ้ายยิงระวัง
รอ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 
รอรอ
เดินขวา
อุ้ย
โอ้ยเชี่ย
สวยเฮีย
เอ้ย
โอ้ยมาแล้ว
ออกไปแล้ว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 
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอิญมึงเป็นอะไรกับระเบิดมากไหมเนี่ย
ไอ้ก้อง
ฮะ
ไอ้เอิญระเบิด
ไอ้เอิญฟ้า
ป่าไอ้เหี้ยอะไรเพื่อนตายคู่วะ